เริ่มหรือยังบักหนี <laughs> บักหนี เดี๋ยวรอแป๊บนึง ชอบพื้นหลังแบบเกม Roblox ไหม เดี๋ยวรอแป๊บนึง โคตรเกลียดเลยแสงไอโคอะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ชอบพื้นหลังแบบเกม Roblox ไหม เดี๋ยวปรับเสียงไมค์แป๊บนึง ทำไมมันไอโคกูยังไม่รู้เลย โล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 ตอนตอนนี้เสียงหายเอ็กโคยัง โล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  ทำไมมันเอ็กโคกูยังไม่รู้เลย เค เอฟ ซี โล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 ตอนตอนนี้เสียงหายเอ็กโคยัง โอเคแม่งยังเอ็กโคเหมือนเดิมเออ ยังไม่รู้เลยทำทำยังไงให้เสียงหายเอ็กโค แล้วแต่แล้วส่วนเก่ามันเอ็กโคไหม
ไม่ค่อยยุ่งเลย เปิดมาปุ๊บ เห็นเห็นพวก
เออทำไมมันเอ็กโคอ่ะ โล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  อ่ะหายเอ็กโคยัง
เห็นน้อยกำลังไอ้นี่อยู่เลย ไม่ค่อยยุ่งเลย เปิดมาปุ๊บ เห็นเห็นพวก
เออทำไมมันเอ็กโคอ่ะ โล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  อ่ะหายเอ็กโคยัง
เห็นน้อยกำลังไอ้นี่อยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะทดสอบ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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ทำไมมันเอ็กโค
โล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  โอ้มันหนักกว่าเดิมอีกไอเวน เอาไงดีเนี่ยทำไมมันเอ็กโคอ่ะ ยังงงอยู่เลยทำไมมันเอ็กโค
อ่า ทดสอบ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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ทำไงมันก็เอ็กโคเหมือนเดิม
อ่า ทดสอบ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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
โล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 ตอนนี้หายเอ็กโคยัง
ก็เอ็กโคเหมือนเดิม
โอเคหายเอ็กโคแล้วเย่ เย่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 หายเอ็กโคแล้ว มาได้เวลาเล่าเรื่อง ผมขอแบบเอ้ยไม่เสียเวลาเลยก็แล้วกันเพราะว่าเมมโทรศัพท์กูจะได้ไม่เต็ม <laughs> อ่ะ <coughs> คือมันมีอยู่ วันหนึ่งอ่ะที่ครูเขาได้ส่งใบอะไรวะ ใบใบใบที่เอาไว้แบบตอบรับผู้ปกครองที่เขาเอาไว้ เฮ้ย เออมา แนะนำก่อนดีกว่า เนี่ยดีกว่าโอเค ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ได้มา เอ้ยแป๊บ นึกนึกแป๊บ คือก่อนวันเข้าค่ายเนี่ยเขาก็ได้ส่งใบประกาศเอ้ยใบอะไรวะไม่รู้อะแต่ที่แน่ๆเป็นมันเป็นใบที่เอาไว้ เออเอาไว้ ให้ผู้ปกครองเซ็นว่าเอออะไรเป็นยังไงซึ่ง ผมก็ได้ไปเซ็นแล้วซึ่งมันเป็นใบ เข้าค่ายลูกเสือ นะซึ่งเป็นเข้าการประสบการณ์เข้าค่ายลูกเสือครั้งแรกของผมซึ่งบอกเลยโคตรตื่นเต้นอะ แต่ผมก็เคยเข้าค่ายมาแล้วนะครั้งหนึ่งก็คือค่ายธรรมาก็อย่าลืมไปดูไลฟ์สด อันนั้นก่อน เออขี้เกียจแปะ <laughs> นะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึกเรื่องก่อน โอเคนึกออกแล้ว ซึ่งเขาเนี่ย พอพอเขาแบบให้เซ็นอะไรเสร็จเนี่ยเขาก็ให้มาส่งที่โรงเรียนแล้วก็ รอถึงวันเข้าค่ายซึ่งผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนก็ถึงวันเข้าค่ายพอดีเป๊ะซึ่ง เขาก็จะบอกนโยบายว่าให้เอาของอะไรมาบ้างซึ่งไม่ต้องพูดถึงหรอก ซึ่งของที่ผมเอาไปก็อืมถ้าที่จำได้ก็กระเป๋าเดินทาง เออกระเป๋าเดินทาง ไม้ตียุง พัดลมตัวจิ๋วที่ เอามาทำไมก็ไม่รู้แล้วก็ ลำโพงไฟฉายที่ชอบเอาไปเล่นในไลฟ์สดบ่อย แล้วก็เออ อะไรวะ แล้วก็ขนม ขนมกบเคี้ยวเยอะๆซึ่งที่ผมเอาไปเนี่ยจำได้เลยเป็น สแน็คแจ็ค <laughs> เป็นสแน็คแจ็คแล้วก็เออ ขาดไม่ได้เลยเครื่องดื่มประจำของผมที่ พูดถึงมันเท่าไหร่ก็ได้กินทุกรอบก็คือน้ำลิปตันบอกเลยน้ำลิปตันเนี่ยของดีเด็ด ซึ่งวันเข้าค่ายเนี่ยเขาก็ให้มาแต่งเป็นชุดลูกเสือซึ่งไม่ต้องบอกหรอก ซึ่งตอนเข้าค่ายเนี่ยเขาก็ได้ให้ เข้าแถวซึ่งผมก็แบบงงอยู่ตั้งนานเอ้ยเข้าแถวทำไมมันไม่ยอมเออไม่ยอมออกนอกโรงเรียนสักทีหน้าโรงเรียนก็ไม่มีรถสุดท้ายเขาก็มาแจ้งเอ้ยเขาก็มาแจ้งว่า ไม่มีรถให้นักเรียน เพราะเป็นการเข้าค่ายลูกเสือที่โรงเรียนเข้าค่ายในโรงเรียนซึ่งบอกเลย เอ้ย เข้าค่ายในโรงเรียนซึ่งต่อมาเนี่ยเขาก็แบบ แจ้งกิจกรรมกิจกรรมนู่นนี่นั่นซึ่งกิจกรรมแรกที่เขาจะให้ทำก็คือ เอ่อไม่รู้อ่ะผมลืมแล้วแต่ที่รู้แน่ๆ เขาก็ให้มามุดอยู่ใต้ หรือว่าใต้เสือซึ่งมันเป็นเสือที่แบบเป็นรูปปั้นโง่ๆซึ่งผมก็เคยเห็นมาแล้วตอนป ห้า ซึ่ง ผมเห็นมันตั้งโชว์เด่นไว้ซึ่งแม่งหนักชีพหาย สุดท้ายก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่า เอ่อเพิ่งมารู้ทีหลังว่า <coughs> สุดท้ายก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขาเอาไว้ทำในค่ายลูกเสือซึ่ง ผมตอนผมเข้าไปเนี่ยผมก็แบบเข้าไปมุดไปเรื่อยๆโผล่ขึ้นมาก็เห็นครูเขาเอา เอาแล้วเอาแป้งโยคีรัศมีวงกลมอะมา พ่นใส่หน้านักเรียนแต่ละคนซึ่งกูเห็นแหละแม่งพ่นพ่นพ่นไปมาตากูบ้างพ่นทีเดียวหน้ากู <laughs> พ่นแป้งโยคี ปู้สเต็มแรงเลย เต็มแรงจนถึงขั้นแบบ แป้งเข้าในคอเลยอะ แล้วก็มีนักเรียนอะไรวะแล้วก็มีน้องมสามเอ้ยเหรอน้องปสามเนี่ยเขาก็มาเข้าค่ายด้วย ซึ่งเขามาเข้ามาแค่เออวันเดียวแล้วเขาก็ไป เอาไงเหมือนมาเรียนอ่ะเออ ซึ่งต่อมาเนี่ยเขาก็ เออ เขาก็ให้ทำกิจกรรมต่อไปซึ่งกิจกรรมต่อไปนั่นก็คือ อัคคีเพลิงบอกเลย อัคคีเพลิงคือแบบ แค่ฟังเขาบ่นไปเรื่อยๆซึ่งความรู้ได้ไหมก็ได้แต่ลืม ต่อมาเนี่ยเขาก็
อัคคีเพลิง
โอเคต่อมา ซึ่งต่อมาเนี่ยเขาก็ให้มาแล้วว่ามาเอากระเป๋าแล้วก็ไปขึ้นห้องพักซึ่งห้องพักของผมเนี่ยก็จะเป็นหอประชุมเก่าแบบเก่าถึงขั้นแบบอื้อหือไม่รู้จะเก่ายังไงแหละแต่ ห้องประชุมนั้นน่ะ มันเคยมีตำนานไว้ก็คือ ตำนานอบังแมนซึ่งตอนนั้นน่ะผมก็นั่งกับไอ้กะละมังอยู่แล้วทีเนี้ยไอ้กะละมังอ่ะเอ้ยแล้วทีเนี้ยครูมัธยมแต่ละโรงเรียนเขาก็มา แล้วมาชี้แจงนโยบายเกี่ยวกับโรงเรียนเขาเพื่อให้เราไปย้ายซึ่ง ห้องหอประชุมสุดเก่าอ่ะก็ได้เป็นที่แล้วที่ชี้แจงของ เออโรงเรียน อะไรวะ โรงเรียนเขมาซึ่ง ผมไม่บอกแล้วว่าโรงเรียนเขมามันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นแต่ที่แน่ผมได้เรียนแน่นอน ซึ่ง เขาก็มาชี้แจงนู่นนี่นั่นแล้วกัสมาก็บอกกระซิบข้างๆกับผมว่า เนี่ยหน้าคนนั้นอ่ะไม่เหมือนบังแมนเลยตอนนั้นกูกลุดขำไม่หยุดเลยแล้วก็กิจกรรมที่เขาให้เล่นก็ แบบเล่นแป้งซึ่งมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่แบบ ดำแบบดำไม่รู้จะดำยังไงแหละแล้วเขาก็ได้แบบเล่นแป้ง <laughs> จากผู้ใช้ผลดาร์กกลายเป็นผู้ใช้ผลแสง <laughs> โอเคเขากลับเข้าเรื่องโมมาภาคพอแล้วซึ่ง เขาก็ ซึ่งเขาเนี่ยก็ มาเอ้ย ซึ่งเขาเนี่ยก็มาให้พักอยู่ที่นั่นซึ่งผมก็ได้นอนกับ คู่กับเออกาซามาไอ้ไอ้กะละมัง แล้วก็ไอ้ไททันแล้วก็พี่ปราบซึ่งผมสามารถออกเอ่ยนามคนทั้งสามบุคคลได้เพราะว่าเขาไม่ได้ดูช่องผมผมสามารถออกเอ่ยนามได้ถ้าเขาดูอยู่ก็ ข้าพเจ้าขอกราบโทษแล้วก็อีกคนนึงเป็นตัวที่ไฮไลท์สำหรับเออค่ายลูกเสือเลยก็คือไอ ซึ่งมันเนี่ยรู้จักช่องผมด้วยซึ่งผมก็เอ่ยนามไม่ได้มันได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงซึ่ง ผมขอเรียกมันว่า ไอ้ม้าก็แล้วกัน <laughs> ไอ้ม้าเพราะมันดีดชิบหายดีดเป็นม้าเลย <coughs> ซึ่งผมเนี่ยก็ได้นอนคู่กับสองคนนั้นนะ ซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่เขาก็แบบ ให้มาจองห้องพักเสร็จก็มาออกทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นเล่นฐานแต่ละฐานซึ่งเป็นฐานที่แบบเออ ไม่รู้ว่าโหนเชือกมั้ง แล้วก็ปีนเอ้ยแล้วก็เดินบนเชือกซึ่งเชือกแม่งเละขี้หายแล้วมึงทำให้นักเรียนทำไมวะ สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุ ไม่บอก แต่ที่แน่มันเกิดอุบัติเหตุซึ่งมันเป็นมันเป็นกลุ่มอื่นอ่ะ เอ้ยลืมบอกเลยกลุ่มผมอะเอ้ยหมู่ผมเอ้ย เออกองเออกองผมอะ เป็นกองเป็นกองจำได้เลยเป็นกองห้าหมู่สามมั้งจะไม่ผิดมันมีอยู่แค่สามหมู่ กองห้าสามเอ้ยกองห้าหมู่สามมั้งถ้าจำไม่ผิดซึ่งกองห้าหมู่สามเนี่ย เป็นแล้วกองนกอินทรี เออนกอินทรี ต่อมาเนี่ยเขาก็มา <coughs> ต่อมาเนี่ยเขาก็เล่นฐานเสร็จก็ไปนอนกันนะ พอพอนอนเสร็จตื่นเช้ามาวันที่สอง ก็มาเอ้ยก่อนเอ้ย ซึ่งต่อมาเนี่ยเขาก็ให้กลับหอพักเอ้ย ซึ่งต่อมาเนี่ยเขาก็ให้กลับมาห้องพัก แล้วก็มา แล้วเตรียมเสื้อผ้าเตรียมจะอาบน้ำซึ่งเขาบอกว่าตอนอาบน้ำเนี่ยให้ถอดกางเกงในออกอาบน้ำซึ่ง ห้องเออผมขออธิบายห้องน้ำก่อนแป๊บนึงซึ่งห้องน้ำอ่ะ มันจะเป็นห้องน้ำชายหญิงแยกกันซึ่งมันจะมีอยู่สามห้องด้วยกันซึ่งห้องแรกเป็นห้องของกระเทยที่เขาเอาไว้อาบน้ำกันหรือไม่ก็ผู้ชายที่ขี้อายนะก็มาอาบน้ำกัน แบบกล้วยเล็กเอ้ยกล้วยเล็กประมาณนั้น ซึ่งต่อมาเนี่ยห้องที่สองก็เป็นห้องชายนะซึ่งห้องชายเนี่ยมันจะมีรั้วกั้นกับห้องหญิงอยู่ซึ่งห้องชายเนี่ยมันก็เป็นแบบปูนเลยเป็นปูนร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเป็นอะไรว่าเป็น ห้องน้ำชาย <laughs> มันเป็นห้องน้ำชายเว้ยแค่แบบ เออเออยัดอ่างอาบน้ำเข้าไปซึ่งโอ้โห ความหนาวไม่ต้องพูดถึงเข้าหน้าร้อนมันจะไปหนาวได้ไง ซึ่ง ห้องน้ำหญิงเนี่ยผมบอกเลยนะว่าห้องน้ำหญิงเนี่ยคือเขาทำมาใหม่ได้ ดีมากไอ้เหี้ยดีไม่ใช่หมายเลยซึ่งห้องน้ำหญิงเนี่ยมันเป็นอ่างอาบน้ำอ่ะแล้วก็จะแช่เหล่าผู้หญิงทั้งหลายแหล่นะ ซึ่งมันก็อยู่ตรงข้ามชายแดนกับผู้ชายที่เออเขาก็แค่ปิดเออแล้วเอ้ยเขาไม่ได้ปิดอะไรเลยอ่ะ ซึ่งครูที่เขามาเฝ้าก็เป็นครูผู้หญิงด้วยส่วนของกูนี่เป็นครูผู้ชายนะ ซึ่งเขาเนี่ยก็เออ อาบน้ำไปเรื่อยซึ่งมันมีเพื่อนอยู่คนเพื่อนผมอยู่คนนึง ที่เขาออกมาชวนผมอ่ะเป็นแก๊งนักเลงอ่ะเออไม่รู้อ่ะแต่ที่แน่ๆเขาก็มาชวนผมให้ไป แล้วให้ปีนรั้วไปดูผู้หญิงอาบน้ำซึ่งกูก็ เฮ้อด้วยความนั้นที่กูคึกคะนองอยู่แล้วก็ไปด้วยเลยซึ่งตอนนั้นน่ะกูก็ปีนอะไรวะ ปีนกำแพงอ่ะข้ามไปดูอ่ะ เออติปีนกำแพงข้ามไปดูห้องน้ำผู้หญิงซึ่งเขาเนี่ยโอ้โหกำลังเล่นน้ำกันอยู่เลยควันเต็มเลยมึง ไอ้เหี้ยบ่อออนเซ็นอ่ะเออแม่งดูดีชิบหายซึ่งกูแบบดูไปสักพักเนี่ยแม่งครูแล้ว เออผมขอเรียกครูว่าครูสลันก็แล้วกันเพราะว่าผมลืมชื่อเขา ก็ครูสลันเนี่ยเขาก็มาแบบเฮ้ยมันทำเหี้ยอะไรเอ้ยเอ้ยลงมานี่ลงมาลงมาสุดท้ายกูกูโดนแดกคือแบบให้ไปหมอบกับอะไรวะ หมอบกับโคลนอ่ะเออหมอบกับโคลน แล้วก็อะไรวะให้มาแบบ หมอบกับโคลนแล้วก็ให้ราดแบบไม่ต้องราดน้ำใส่ด้วยแบบโคลนเลยแบบหมอบไปเลยอ่ะ แล้วก็พอหมอบเสร็จใช่ไหมเขาก็ก็แบบลืมหน้าผมแล้วมั้งผมก็เลยฉวยโอกาสแบบ แบบตอนเขาปล่อยใช่ไหมก็ไปวิ่ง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 ไปราดน้ำใส่ตัวแล้วก็เออราดน้ำใส่คนที่ไอชวนไปด้วย แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ผมก็ได้มานอนนะ เช้ามาวันที่สอง ผมเนี่ยก็ตื่นเช้ามาพบกับอืมเข็มขัดหายชิบหายเอ้ยเข็มขัดหาย ต่อมาเนี่ยเอ้ย
เดี๋ยว small talk อยู่ไหนวะ
แล้วผมก็
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหา small talk แป๊บนึง ลอง small talk มา เดี๋ยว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 หา small talk แป๊บนึงก่อน
ซึ่งต่อมาเนี่ยผมก็ไปหาเข็มขัดไปเรื่อยๆนะหาเข็มขัดแบบเป็นแบบ หลายแบบหลายครั้งเลยหลายชั่วโมงเลยอ่ะ ซึ่งตอนหาเนี่ยผมก็เออ แล้วผมก็แบบไปขโมยเข็มขัดของไอ้ตั้นนะ เออขโมยเข็มขัดของไอ้ตั้นเพราะมันแล้วมัน <laughs> ใส่ง่ายดีผมก็เลยขโมยไปใส่มาไม่เก็บกันเหมือนกับเป๊ะเลยผ้าพันคอกูขโมยของไอ้ไตภูไปด้วยเอ้ยไม่ใช่ดิของไอ้ม้าไปด้วย เออส่วนส่วนคืนนี้ผมก็ได้กอดแล้วกอดไอ้ กะละมังด้วย <laughs> นอนกอดไอ้กะละมังคือแบบ ชายชาตรีเกย์กัน ซึ่งต่อมาเนี่ยก็เออ ฝากเงินให้กับไอ้กะละมังตอนตื่นเช้ามาก็หาของไปเรื่อยๆซุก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 แล้วเขาให้ตื่นเช้ามามาอาบน้ำก่อนแม่งอ่านอีกแล้วเหี้ยอาบอะไรนักหนา ต่อมาเนี่ยเขาก็ให้มาทำฐานนู่นนี่นั่นตุ๊ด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 ต่อมาเนี่ยก็มีประเด็นแล้วตอนเขาปล่อยพักเที่ยงมั้ง เขาก็เออหรือวะให้มา แบบรวมตัวกันรวมตัวเสร็จเขาก็ปล่อยไปแล้วก็เขาบอกชี้แจงกฎว่ากฎข้อที่หนึ่งให้เชื่อฟังกฎข้อที่สองถ้า ยังไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปอ่านกฎข้อที่หนึ่ง แล้วกูก็ทำวนไปเรื่อยนั้นไปเรื่อยๆจนไอ้ตู้ไอ้ไตบูมมันก็มาแหกปากใส่ข้างๆหูกูว่าเฮ้ยเหี้ยผ้าพันคอกูไอ้สัตว์
ไม่รู้ว่า small talk ไว้ไหน
แล้วต่อมาเนี่ยก็แบบหันไปมอง ไอ้ไตไอ้ไอ้ม้า
small talk
แล้วผมก็ แหกปากใส่
small talk เอาไว้ไหนก็ไม่รู้
แล้วต่อมาเนี่ยเอ้ยอะ แล้วต่อมาเนี่ยเอ้ย แล้วต่อมาเนี่ยเขาก็เออเหรอแล้วต่อมาเนี่ยกูก็แหกปากใส่มันกลับแบบโคตรดังอะแล้วกูจะไปรู้ไหมไอ้เหี้ย ดังลั่นเลยอ่ะสุดท้ายก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรกันต่อว่าพอเคลียร์ไปแล้วนะเคลียร์แป๊บเดียว แล้วก็เออพอตกกอนก็คืออีกรอบเขาให้อาบน้ำแล้วก็มานอนกันซึ่งตอนนี้ปุ๊กก็แบบอื้อหือคึกขนองจัด บอกไปบอกกับไอ้กะละมังกับไอ้ไตภูมิเอ้ยบอกกับไอ้มาว่าเอ้ยเรามาล่าท้าผีกันไหมที่ตึกสาม ไปไหม ไปดิไปดิ เออไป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  ผมก็ไป แล้วล่าท้าผีที่ตึกสามโดยที่แอบคูเขาแบบที่กำลังเฝ้าอยู่ซึ่งตอนนั้นเนี่ย มันน่าจะแบบ เข้าพึ่งไอ้นี่แหละมั้ง พอเสร็จผมก็แบบบอกว่าเออขอไปเข้าน้ำครับเขาบอกว่าเออได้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 แล้วก็ไปแล้วก็แบบเขาทิ้งผมไปแล้วมั้งเพราะว่ามีคนขอเข้าน้ำเยอะ
ไม่
ผมก็เลยไปล่าท้าผีที่แล้วตึกสามผมก็เออล่าไปเรื่อยๆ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  สุดท้ายไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้น
ไม่รู้ว่าสมองเขาไปไหนไม่รู้จำไม่ได้
แล้วก็เออ แล้วผมก็กลับเข้ามาแล้วซึ่งบอกเลยว่าตอนกลับเข้ามาเนี่ยแม่งไอ้เหี้ยแม่งคนเขาหลับกันหมดเลยซึ่งกูก็ต้องเนียนไปกับเออรอบพื้นอ่ะ แบบนอนคานเหมือนหน่วยซิลอ่ะแต่ว่านอนคานเหมือนในแบบเกม Free Fire คานคานคานอ่ะ
จำไม่ได้
คานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคานไปเรื่อยๆอ่ะ
รู้จำไม่ได้ที่กูอะไรกูใจกูที่ดีเลย
นอนคานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ คือแบบนอนคานกันเข้าเตียงนอนฝบเลยอ่ะคือว่าบอกว่าแล้วต่อมาเนี่ยตื่นเช้ามาเขาก็แบบ ให้มาอาบน้ำเหมือนเดิมซึ่งตอนอาบน้ำเสร็จเนี่ยเขาก็เรียกรวมตัวกันที่โดมแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย เมื่อคืนอ่ะตอนเขากำลังแบบนอนอยู่ใช่ไหมมันมีอยู่คนนึงอ่ะเขาเออเหรอเขาอ่ะ มาแบบลุกขึ้นมาเดินโคตรน่ากลัวนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแต่ละก้าวที่เขากำลังเดินอ่ะ ไอ้เหี้ยหรือก็เดินเดินเดินหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโคตรเสียวอ่ะไอ้เหี้ยแล้วก็แล้วเขาแบบ ฮะเสียเหี้ยแล้ววะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฟูฟูฟู ต่อมาเนี่ยตอนวันที่สามก่อนจะกลับบ้านเนี่ยเขาก็อะไรวะแล้วผมก็เออ มาเล่นกับเพื่อนนะซึ่ง ผมก็เบียวแบบเป็นคอร์สกระทาของเออคิงส้มอ่ะเออตอนนั้นคือแบบเบียวนู่นนี่นั่นว่าโคตรเบียวไอ้เหี้ยเอาเอากิ่งไม้มาเป็นกระทาเหี้ยมันฟาดไล่ฟาดกันไปกันมา ฟาดแบบฟาดอากาศนะไอ้เหี้ย มีจินตนาการแบบบอกว่าเอ้ไอ้เนี่ยเอายัดเบสล็อกมาใส่นะเว้ยมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก อีกคนนึงเพื่อนกูบอกเอ้ยมาดิเหี้ยเดี๋ยวกูเอาโนเกียมา เดินกันไปเรื่อยๆโอ้โหโคตรน่าคิดถึงเลยความทรงจำ แล้วก็เขาให้มาเดินทางไกลซึ่งผมก็เดินทางไกลกับไอ้ฟุกนะซึ่งฟุกเนี่ยโอ้โหเดินดีดกูก็ดีด้วยกลุ่มนกอินทรีก็เดินกันไปกันมา เดินทางไกลแม่กูก็มาแวะด้วยกำลังไปซื้อผงซักฟอก <laughs> แล้วแม่กูก็ขับรถผ่านมาพอดีแล้วพอถึงข้างทางเนี่ยเอ้ยพอถึงครึ่งทางใช่ไหม มีครูคนหนึ่งเขาก็ได้พูดออกมาว่าใครถึงก่อนได้กินโค้กกูได้ยินแค่นั้นแหละใส่ตีนเต็มแม็กไม่รอกลุ่มเพื่อนคนอื่นเลยมันก็วิ่ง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 ไอโอมันก็วิ่ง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 ไอโอเพื่อนผมอ่ะก็วิ่ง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 ตามไปโอ้ย ฝีมือนักวิ่งมันอยู่ในสายเลือดขอให้ได้กินของฟรีก็พอ ต่อมาเนี่ยเขาก็เออ ต่อมาเนี่ยกูว่ามาถึงโรงเรียนเอ้ยมาถึงคนแรกเลย ถึงโรงเรียนคนแรก แล้วก็มาแบบมาทวงเป๊ปซี่โอ้ไหนวะครูโหไม่มีเป๊ปซี่กินเอ้ยไม่มีโค้กให้กินเลยโหโหโหไม่มีโค้กให้กินเลย แล้วเขาก็แจกข้าวกล่องให้แล้วก็ ไปนั่งที่ตรงโดมแล้วก็รอแล้วพ่อแม่มารับกลับบ้านซึ่งพ่อแม่กูเนี่ยคือแบบติดงานด่วนมาก ไม่มีเวลามารับเลยซึ่งกูกับไอ้ก้อนก็ นั่งรอกันไปซึ่งบอกเลยเป็นความทรงจำที่โคตรน่าคิดถึงเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยนะ ก็มานั่งคุยกันนึกถึงชื่อเอ้ยนึกนึกถึงชื่อคนครูแต่ละคนในโรงเรียนเรา ซึ่งผมก็พูดถึงผมผมจำได้หมดไหมก็ จำไม่ได้หมดหรอก ที่ผมจำได้ก็มีหลายคนเลยแหละ แล้วต่อมาเนี่ยเขาก็เอ้ยพ่อแม่กูกับเพื่อนผมไอ้ก้อนก็มารับกันแล้วก็กลับบ้านด้วยกัน แล้วก็เป็นอันจบ เป็นไง Good Ending อ่ะค่ายลูกเสือกูป หก เย้ โอเคแค่นี้แหละมาต่อพรุ่งนี้เอ้ยมาต่ออีกวันไหนก็ไม่รู้อ่ะ มาต่อเออมาต่อเรื่องกันเรื่อยๆเหมือนกับ ซี จี พี เอ็กซ์ ก็ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ mrboom ก็บายบาย น้อง